เกลือ เป็นแร่ธาตุทางโภชนาการชนิดหนึ่ง โดยหลักแล้วคือโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งสามารถสกัดได้จากสัตว์และพืช แต่เกลือจากพืชบางครั้งอาจเป็นพิษ เกลือบริโภคสามารถผลิตได้จากน้ำทะเลหรือดินเค็ม เป็นเครื่องปรุงอาหารที่ให้รสเค็ม มีตั้งแต่โบราณ สามารถใช้ถนอมอาหาร ในประวัติศาสตร์ เกลือเคยถูกใช้เป็นค่าตอบแทนในกองทัพโรมัน และในหลายศาสนาก็มีการกล่าวถึงเกลือไว้ด้วย เกลือ เรียกตามแหล่งที่มา มีสองประเภทได้แก่ เกลือสมุทร คือเกลือที่ได้จากการสูบน้ำเข้ามาขังไว้ในที่นา ผึ่งแดดและลมจนน้ำระเหย เหลือแต่ผลึกของเกลือสีขาว สอง เกลือสินเธาว์ หรือเกลือหิน คือเกลือที่ได้จากดินเค็ม โดยการปล่อยน้ำลงไปละลายหินเกลือที่อยู่ในใต้ดิน แล้วจึงสูบน้ำกลับขึ้นมาตากหรือต้มให้ระเหยไป ลักษณะของเกลือแบ่งเป็นสองชนิด หนึ่ง เกลือเม็ด ผลิตโดยชาวนาเกลือทะเล เป็นผู้ผลิตเกลือสินเธาว์ด้วยวิธีการตาก นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร เช่นการดองผักผลไม้ และไอศกรีม สอง เกลือป่น ผลิตโดยโรงงานเกลือป่น ที่ซื้อเกลือเม็ดจากชาวนาเกลือ มาแปรรูปเป็นเกลือป่น และผลิตเกลือสินเธาว์ด้วยวิธีการต้ม เกลือป่นที่ไม่ต้องการผ่านการแปรรูปนิยมทำเป็นเกลือบริโภคตามบ้านเรือน
การทำนาเกลือ ในเขตอำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นเขตที่ติดต่อกับชายฝั่งทะเลที่เหมาะสำหรับทำนาเกลือและนากุ้งหลายแห่ง และเป็นสถานที่ที่ผลิตเกลือโดยใช้น้ำทะเลเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศ โดยนาเกลือ นากุ้งตั้งอยู่บริเวณของพื้นที่ตำบลนาโคก ตำบลกาหลง ตำบลบ้านบ่อ ตำบลบ้านโทรัด ตำบลโคกขาม ตำบลพันท้ายนรสิงห์ โดยทั้งสองฝั่งข้างถนนสายธนบุรี ปากท่อ มีนาเกลือที่เต็มไปด้วยกองเกลือสีขาวในช่วงเดือนมกราถึงพฤษภาคม รวมไปถึงทัศนียภาพต่างๆของนาเกลือที่น่าสนใจ เช่น ภาพกังหันวิทย์น้ำที่ใช้วิทย์น้ำเข้านาที่หมุนด้วยพลังงานลม ภาพการรื้อเกลือ ภาพการหาบเกลือ และพวกนกหลายชนิดที่บินผ่านไปมา ซึ่งเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนาเกลือ และหน้าที่ของอุปกรณ์ต่างๆ หนึ่ง ลกกิ้งนา มีหน้าที่ในการปรับผิวของนาให้เรียบ สอง กังหันวิทย์น้ำ มีหน้าที่ทำให้ระหัสวิทย์น้ำหมุน สาม ระหัสวิทย์น้ำ มีหน้าที่ในการดึงน้ำจากรางขึ้นไปตากไว้ที่นา สี่ อีลุน มีหน้าที่ไล่น้ำในร่องนา และไล่ดอกเกลือที่อยู่บนผิวน้ำ ห้า ลั่วซอย มีหน้าที่ซอยเกลือให้นาให้แตกออกจากกัน หก ทับทา มีหน้าที่ดึงเกลือให้เป็นแถวและทำให้เกลือเป็นลูกๆ
วิธีการทำนาเกลือ หนึ่ง ดันน้ำทะเลขึ้นมาเก็บไว้ที่บ่อเก็บน้ำ เพื่อที่จะส่งไปนาเกลือต่อไป สอง แบ่งพื้นที่ทำนาเกลือให้เป็นอัน โดยแบ่งเป็นนาปง นาเชื้อ นารองเชื้อ นาประทีป และนาลูกวัง โดยใช้เนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่ขึ้นไป สาม เอาน้ำที่ดันมาจากทะเลขึ้นมาตากไว้บนนา โดยใช้กังหันวิทย์น้ำ และระหัสวิทย์น้ำ เป็นตัวนำน้ำขึ้นมาตากบนนาโดยใช้เวลาการตากประมาณ สามสิบ วัน